เป็นเพิ่งเรียนจบ
อะไรนะครับ
เรียนจบ
ก็ happy ดี <laughs> ก็มีความสุขดี ครับแล้วก็
เพิ่งเรียนจบใช่ไหมครับจบ
เขาก็จบมานานแล้วนะ จบมานานแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างตอนนี้ความรู้สึกปีใหม่มาแล้วมันหวานขึ้นยังไงบ้าง
ปีใหม่มาปีใหม่ไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยครับงานมันเยอะก็คอนเสิร์ตมันเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็พากันไป ด้วยกัน ไปเขาดาวน์ด้วยกันนะครับ
พาน้องไปออกงานบ่อยไหมครับหมายถึงว่าไปร่วมงานคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตต้องเลือกที่ครับเลือกที่ถ้าสมมติว่าเป็นที่ที่แบบส่วนใหญ่เป็นสถานที่ผับที่อักโคจรมากๆที่จะมีแก่นเซียวอะไรมากๆเราก็จะไม่พาเขาไปหรอกครับ
พี่ปูห่วงเรื่องอะไรแบบบางที่ที่เออ
เป็นห่วง เรื่อง
ห่วงเรื่องอะไรบ้าง
ห่วงหลักๆก็ ห่วงที่เขาเคยเป็น <laughs> มากกว่าฮะแต่ว่าบางทีเราก็จะเตือนในเอา สมมุติว่ามัน 100% เราก็จะขอเขาแค่สักนิดนึงนะครับลดลงมาว่าสัก 30-40% ประมาณนั้นเองนะฮะแต่ไม่ได้อะไรมากมายนะครับเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดมันก็ต้องแบบ นะถ้าเป็นไปได้นะฮะถ้าสมมติเขาเคย ถ่ายอะไรหวือหวามากกว่านี้อะไรเงี้ยเราก็จะขอเขานิดนึงว่า ตอนนี้เรามีเรานะเราก็จะขอนิดหน่อย
จริงใครขอให้เลิกไหมครับเคยแบบหยุดทำไปเลยเคยมีพูดคุยกันเรื่องนี้
จริงๆแล้วมัน ผมเห็นว่าชีวิตความเป็นจริงแล้วส่วนใหญ่อะที่เขาจะต้องรีวิวสินค้ามันเป็นพวกนี้ทั้งนั้นเลยครับอะไรเหล่านี้ทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อ มันเป็นเรื่องของรายได้ด้วยนะ ถ้าสมมติว่าเขาเลิกทำไปเลยเนี่ยก็แย่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ได้แค่คัดว่าเฮ้ยอันเนี้ยโอเคแต่สมมติว่ามี10ชุด เอา3ชุดนี้ละกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าครูก็ช่วยสกรีนงาน
มันก็ต้องไม่งั้นภาพออกไปแล้วก็มันมาเห็นที่หลังมันเสียความรู้สึก
น้องน้องก็ปรับใช่ไหมคะ
ได้ครับเขาก็ยินดีฮะเขาก็ยินดีเขาก็ฟังครับ
เขาก็เข้าใจพี่ปู
เพราะว่า ใช่ครับก็เข้าใจเพราะว่า คือบางทีแต่ก่อนมาเขาอาจจะไม่มีใครเตือนมากกว่า
แต่พี่ปูไม่ถึงกับห้าม
ไม่ถึงห้าเพราะเราเข้าใจว่าอันนี้คืองานเขา
อย่าง บางชุดที่ห้ามจะเป็นแบบไหน
ใช่ชุดที่ห้ามเลยจริงๆมันก็แบบเป็นชุดที่ค่อนข้างล่อแหลมและอันตรายมากๆหรือว่าแม้กระทั่งแบบ
ค่ะ
ใส่แล้วให้ดู ให้ตัวเองดูก่อน
อืม
แล้วให้เกิดความมั่นใจก่อนว่าโอเคเพราะถ้าสมมติว่าใส่หน้างานแล้วเราไม่ได้ดูแต่ว่าเป็นที่เจ้าของสินค้าหรืออะไรเงี้ย เขาให้ใส่แล้วต้องทำเนี้ยเราเลือกที่จะไม่ทำได้
อืม
ก็ขอให้เลือกอย่างเงี้ย
อืม
พี่ปูมี limit ไหมคะว่าแบบเฮ้ยขนาดไหนหรือว่า
limit อะเราไม่ได้อยู่กับเขาตลอดเวลาใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราต้องบอกเขาว่าอันไหนที่เรารู้สึกว่า เหมือนพูดจนให้เขาอะ จนให้เข้าหูเขาซึมซับไปเองว่าเฮ้ยอย่างนี้มันไม่ได้เฮ้ยอย่างนี้มันไม่ได้โดยที่ไม่มีเราอยู่ก็เหมือนมีเสียงก้องอยู่ใน
ซึมซับไป
อ่า
หู
พูดบ่อยแค่ไหน
มันต้องปล่อยขนาดไหนคะเนี่ย
จะต้องก้องคนในหูขนาดนี้
ย้ำให้แบบเหมือนแบบว่าสะกดจิตไปเลย
เคยขัดใจกันเรื่องนี้บ้างไหมครับพี่ปู
ถ้าขัดใจเลยก็ไม่มีถ้าเผื่อมันผ่านไปแล้วผมจะไม่พูดถึงอยู่แล้ว
อืม
เราก็จะแบบเอ้ยถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยคราวหน้า ถ้าเลือกได้ขอแล้วกันนะอะไรเงี้ยมากกว่า
มันเคยมีคำถามไม่เข้าใจไหมคะเพราะว่ามองว่าอายุ ห่างกันเยอะ
มันเรื่องของแกปของอายุมันค่อนข้างเยอะจริงแต่ว่าเรา พอเราพูดคุยกันหรือว่า เจอกันบ่อยๆพูดคุยกันทำความเข้าใจกัน จนกระทั่งตอนนี้เราไม่รู้สึกถึงอายุนะฮะเรารู้สึกว่าถ้าเราจะเข้าใจเขาเขาเป็นคนอย่างนี้ แล้วก็ทำความเข้าใจเขาอย่างนั้นมากกว่าแล้วเขาจะเข้าใจเราเขาจริงๆเขาเคยบอกว่า มีพี่อ่ะเหมือนมีพ่ออีกคนนึงเลยนะว่า เขาคอยเหมือนคอยเตือนนู่นตอนเตือนนี่หรือว่ามีอะไรที่ไม่เข้าใจไม่รู้ ถามแล้วผมตอบเขาได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
สำหรับเราเรียกว่าเป็นห่วงแฟนบ้างไหม
เป็นห่วงมากกว่าเท่านั้นเองนะครับ ถ้าจะห่วงอะไรเนี่ยก็บอกว่าต้องให้เขาเป็นคนคิดเอง นะฮะแล้วก็จะพูดไปเปรยไปจนให้มันก้องอยู่ในหัวเอง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
โดยปกติพี่ปูเป็นคนขี้หึงหรือหวงไหมคะ
ไม่ค่อยครับเป็นคนที่ไม่ค่อยมีอารมณ์พวกนี้เพราะว่ามันเลยวัยแล้วครับ
อืม อืม
มันไม่ค่อยจะมีความตื่นเต้นกับอะไรใดๆไม่มีความตื่นเต้นกับเทศกาลไม่มีความตื่นเต้นกับ
อืม
การขอการให้หรือว่าไม่มีความตื่นเต้นกับอะไรใดๆที่มันแบบ ที่วัยรุ่นเขาเป็น
ซึ่งน้องเข้าใจในตัวเราในตรงนี้
เขาก็ค่อยๆเข้าใจเรื่อยๆทำไมไอ้นี่มันเฉยชาจังทำไมไอ้นี่มัน <laughs> เขาก็ค่อยๆเข้าใจอ๋อพี่ก็อยู่มานานแล้วเขาคงเห็นไอ้นี่มาจน เนี่ยไม่รู้สึกตื่นเต้นอะไรกับมันแล้ว
อะไรอย่างน้อง
แต่พอกลับมาคบกับน้องแล้วมันวูบวาบขึ้นมาบ้างไหมคะพี่ปู
คือ
หนุ่มขึ้นเลย
มันต้องบอกว่ามันมีหลายๆอย่างที่ เขาเป็นกันเขาพูดคุยกันเขาสื่อสารกันหรือยกตัวอย่างเช่นคำพูดอะไรหลายๆอย่างที่เขาใช้กัน ซึ่งเราไม่เคยรู้มาก่อนว่า
อืม
มันก็สร้างความเซอร์ไพรส์ให้หลายๆอย่างหรือว่าเดี๋ยวนี้สมมติว่าเขามีแอปอะไรใหม่ๆมาแล้วเขาเล่นกัน เขาก็บังคับให้เราเล่น
<laughs>
เราก็เฮ้ยไม่ต้องทำด้วยเหรอวะ แต่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็บอกทำดูนะพี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็สนุกดีพอเรามานั่งดูเราก็ขำดีเพราะฉะนั้นบางทีมันก็ชาร์จเราแต่ถ้าเป็นเราเลือกที่จะทำอ่ะไม่มีทาง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับมากกว่า
ปกติต้องดูแลตัวเองให้หนุ่มขึ้นตลอดเวลา
บังเอิญว่าช่วงหลังๆนี้เราค่อนข้างจะมาดูแลตัวเองเพราะว่าเราค่อนข้างป่วยค่อนข้างบ่อยมีอยู่ช่วงหนึ่งเมื่อ3 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ เลยเลือกที่จะมาดูแลตัวเองประจวบเหมาะพอดีมากกว่า
เห็นพี่ปูออกกำลังกาย
อะไรนะครับ
ระยะเวลา
2 ปีครับ2 ปีเต็มๆแล้วล่ะครับ
อืม
ที่คบกันมา
อย่าง
<laughs> เคยเจอกับทางบ้านเขาแล้ว ก็พ่อเขากับพี่ก็เหมือนเพื่อนกันนะเข้าใจกันหรือเปล่าล้อเล่น
อันนี้ก็ชมตัวเอง
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ก็เขาก็โอเคครับเขาก็ฝากน้องได้ เขาฝากน้องเขาก็ โอเคนะครับเขาก็คือเราไม่ได้ถามแบบจริงๆจังๆว่าโอเคไหมครับแต่เราก็ เจอกันพูดคุยกันได้
กังวลไหมคะว่าแบบมันมีกระแสว่าอายุเขาไม่เหมาะสม
ไม่เคยมีความคิดในด้านนี้เลยเพราะว่าเวลาเราชอบหรือว่าเวลาเราคบอะไรกับใครอ่ะเราไม่เคยรู้อายุเขามาก่อนเลย ตอนเดินเข้าไปแต่ละครั้งเราไม่เคยมีตัวเลขอยู่ในหัวเลยสักครั้งหนึ่ง แล้วที่ผ่านมาก็เป็นเด็กหมดเลยอยู่แล้วฮะ
คือต้องทำตัวเด็กลงพี่ปูต้องทำตัวเด็กลงใช่ไหม
ไม่
มองอนาคตไว้แค่ไหนคะพี่
ถ้าเรื่องนี้ส่วนใหญ่ผู้หญิงเขาจะเป็นคนที่มองภาพก็จะ ทุกๆครั้งไปเนี่ยที่พบกับใครผู้หญิงก็จะเป็นคนตั้งตรงนี้ไว้แต่เราต้องบอกว่าเราไม่ได้บอกว่า จะไม่ทำในเร็วๆนี้แต่เราอยากให้มันเป็นไปโดยธรรมชาติมากกว่าที่เราจะไปกะเกณฑ์ถ้ากะเกณฑ์แล้วมันไม่เป็นไปตามเป้ามันจะสร้างความเครียดให้กับชีวิตคู่มากกว่าเพราะฉะนั้น ขอให้มันเป็นอย่างเงี้ย happy อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง happy สุดๆแล้วถึงวันนั้นเองดีกว่า
เราว่าเลนไทน์
วาเลนไทน์มีงานชัวร์เลยครับเพราะว่ามีงานแน่ๆก็ถ้าว่างก็ไปดูคอนเสิร์ตกันนะคอนเสิร์ตอะไรล่ะแบล็คเฮดค่ะ
จะได้เห็นน้องในงานไหมคะ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเวลาเทศกาลอะไรใดๆส่วนใหญ่แล้วเขาจะลาเขาจะไม่รับงานแล้วก็จะไปกับเรา ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับ